อ่ะ มื้อนี้มาเล่นดัมมี่ เอาตัด สอง สาม เอ้ย เอาเลยไพ่ก็ได้ มาตาแรกก็เอาเลย
โห
เอาก็เอา
โคตรดอก
ฟ้าวนอก <laughs> นกแล้ว
เอา ว้าสบโกงข่อยระเบิดนี่เนาะเอาไป
โอ้ย ยกแรกแหกมานเด้อ มื้อนี้บ่คือมื้อวานนี่เด้อ
อืม
เอาตัด นำไปก่อนเลยบ่พอนาทีก็นอกล่ะ สอง สาม เออ ฮะ เอาอีกละไพ่ก็ได้ เอาคุณตาบาดนี้
ฮ่า
อืม
คำถามฉันเนาะ
โอ้วับ เอ้ย จักสิเอาตัวใดบาด เอาไปก่อน
จะมีโอกาสอยู่บ่นี่
โอ
อ๋อ้
ย เสียดายดิ เอ๊บ ไป เสียดาย เอาของเก่าไว้ละนอกแล้ว โอ้ เงือบ โอ้ ตานี่นกยาวแล้วบาดนี้ สายยาวเลย
อืม
อีบ ว้าย คล้ายกัน เปลี่ยนมากเหรอ
อืม
เงือบ
อืม
โอ้ได้เอามากเดียวกันเนี่ยไป <laughs> เจอมากเดียวกันเดี๋ยวแล้วเนาะ
อืม
เอ๊บ ฮะ โอ้ย เสียดายดิ แต่ละมาก โอ้หมดละ
อืมอีหลี
เอามากเดียวกัน โอ้ย โอ้ คือบ่ถือจักเทื่อแท้
อื้อหือ
เอ๊บ ฮะ โอ้ เจอตานี้ละเอ๊บ
อืม
เออ เสียดายอีกแล้ว <laughs> โอ้
ไง
ฮะ โอ้ย
บ่ยอมเปลี่ยนรักมั่นคง อืม
ว่าได้เปลี่ยนไปแล้วเจอเพิ่นโอ้นก
บ่เปลี่ยน
ดีนี่หกเจ็ดแปดนี่
เอา
เอาบักแปดเฮ้ยใช่
น่ะ
หาโอ้ยบอกมองแม่มโอ้ยเอามากูสาวเว้ย จันเสียนอะไรทรงตา
โอ้ย หัวบ่ออกว่ะ
ทรงตาลวดล่ะ เกือบบ่นกคือกัน เอาซับแตกหลายมันสินกง่า หนึ่งสองสาม นะตานี่ดิ เอาคือเก้าตานี่เอา
ป้า
เอาคุณตา
ข้อยก็มูบแล้วแหล้วข่อยนอกแล้ว
ว้า
ถูก
นอกไปสั่ง
เออมันคนละสีเนาะอ๋อมันเจ็ดเดียวกันได้อยู่บ่
สิได้ โอ้ก็ได้ตองเจ็ดโอ้ย ปานคนบ่เคยเล่นโอ
ลืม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 
้ มันก็มีตัวละมากหั้นแหล้วสิไปสีเดียวกันได้แต่ตองเจ็ดเนาะ โอ้
เกือบค่อยเก็บไว้อีกเนาะ
เออ ว่าว่าเกือบเพิ่นนอกบ่เป็นเนาะ เล่นไพ่นอกบ่ได้บ่เป็นก็มีบาด อืม เนี่ย ว่าเกือบเนาะเนาะเอา ไปก่อนเอาอีกแล้วเอาคุตาช่วงนี้
เออ
เอาคู่ตาเวิบ เอาคู่ตา เอาอย่างสวยเลยตานี่ เอา
อื้อหื
เอ๊บโอ้
อ
เวิบเฮ้ย เกือบแล้ว
อื้อหือ
เอ๊บโอ้ตัวใหญ่แท้ เอ๊บเฮ้ย
โอ้ยถิ่มพิษหมา โอ้ย เปลี่ยนบ่วะ
เอ๊บ ฮะตึกตะหมากนี่ได้เลย ยำไหนยำนั้น
ฮะ โอ้ยค่อยนอกก็สา
อ้าวน้อยแหละ
นี่ดิเออนี่ดีนี่
โอ
โม่นี่
สตีดฟัดเลย ไล่กาดแท้วะ
<laughs> ตื่นแล้วเจะของนอก
อืม สั่นละคนฝีมือไปนั่นละลืมคนเจ้าของนอกบ่ะ อืม เสียงหัวนางมาตัดตัด หัวหลาย อืม อืมบ่เอาเว้ยตานี่ บ่เอาเลยเว้ยเออ
อืม
บ่เอาตาตาแรกที่บ่เอา
นั่น
ตานี่แหละสิเอา เออเอาบาดเอาอย่างสวยหรู สวยหรูเลยบาด โอ้
หึ
จึงอีกแล้ว
น็อก
น้องอีกแล้วโอ้เจอตองหกเพิ่นซ้ำโอ้ย ตองหกเฮ้ย
อืม
เจอตองหกเพิ่นเอาเว้นนะ เล่นไหม
<laughs>
โอ้เพิ่นอยากแซงแล้วแหละบัดนี้ เริ่มอยากแซงแล้วเว้ย มาที่หลังดังกว่าเว้ยสามตารวดเลยเนาะ
อืม
ใส่มนต์คาถาก่อนอ่ะนี่ นอกหลายตาละ
ป้า
บ่เอาอีกไพ่ตานี่เอาไป
อืม เอาไปไว้ดีปะ อ่ะ
โอ้เฮงไปกันใหญ่เลยบาด ไพ่ก็ได้ เอานี้มาก่อนเนาะ บ่เอาไพ่ อืม อืมเอาเอาแล้วบาดนี้เออ ปานนี้จังเอา
อืม
โอ้ ปานนี้จังเอา ไปบาดเอาสองหน้าแล้วบาดนี้ แฮงโหด
อืม
โอ้ย ไปแฮงโหดไปเต็กแต่ยังบ่น็อก
อืม เอา
เอิบนอกมาเก้า
อื
ความบางนี่
ม
เออ เอาไปสั่งโอ้เพิ่นก็เอาคักอยู่แล้วเพิ่นก็ได้เนาะ แต่เอาหน้าเดียว
อืมมันบ่มาจักเทื่อ
มันบ่เอ้ยมันก็บ่มาแล้วเฮ้ย อยากได้มันมันบ่มาแล้ว อืมเอาตัด อืม ลองดูสัน เวิบเวิบเวิบ
บ่บ่มีหยังในกอไผ่เลย
บ่เอาอีกตา บ่เอาว่ะ คือบ่เอา
อื ม
ตาเลือสิเอา ว้ายังไปกันใหญ่
โอ้โห มาชั่วไปเลย
ฮะโอ้ ยังท่านเอาอยู่
ฮะ น็อก
โอ้ยมันนอกว่าซ้ำบาดนี่
เพี้ยนมากเอาละได้ซ้ำ
เจอตองแม่มเพื่อนซา
เห็นมันทิ่มแล้วได้มากที่แรกฮะคิดว่ามันสิมามาเสย
โอ้ มาคือสิมาเก่งแท้ คือดวงดีแท้วะ
เจ้าจังเนาะ
เรือตัวเดียวในโลกก็ยังเดาได้อีกเว้ย
อืม
เอาตัด ตาสุดท้ายตานี่มึงดู
อืม
วัดดวงกันเลยตาสุดท้ายใครสิเป็นหมู่เป็นจ่า อืม เอ๊บ โอ้ตานี่เอาลองเปลี่ยนสไตล์ดู
ห่านอืม บ้าอืมบ้า
เปลี่ยนสไตล์ดู อ๋อ จักยังไผ่ตีไปก่อน
อืม
ฮะเอาเอาตัวนี้ก็เอาไว้เอาไว้ก่อน ดีกว่าบ่เอา นอกตานี่แหละมาว่ะเนี่ยเวิบ
อืม
ฮะโอ้ยไผ่นี่อืม อืม
อืม
บุบมา สองหน้าแล้วบาดนี้ เอาสองหน้าเลยบาดนี้ เจอแท้ๆแล้วบาดนี้ฟึบ เจอสองหน้าแล้วโอ้อะไรวะไอ้ก็ นี่บ่
ฮะ
เพิ่นสิเจอตานี่แล้วโอ้
ห่าน
เออเสียงหัวขึ้นแล้ว โอ้เจอตองแปดเพิ่นอีกบาดนี้โอ้ เอา ทำนี้ก่อนซะคลิปนี้ก็ได้